รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มอบกระเบื้องให้ผู้ประสบภัยจากเหตุอุทกภัย พายุฤดูฝน ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลก้อเป็นจำนวนมาก ตั้งด่านเจ็ดวันอันตราย เพื่ออำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว และผู้สัญจรท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ งานสาธารณสุข โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยโรคพิษสุนัขบ้า ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ตำบลก้อและที่สาธารณะ งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ งานระบบการแพทย์ฉุกเฉิน งานกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หรือเทศบาลตำบลก้อ งานสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมคิกออฟ รณรงค์ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อลมหายใจของคนตำบลก้อ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตตำบลก้อ กิจกรรมจ้างเหมาตัดหญ้าสองข้างทางเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และรักษาสภาพแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยว โครงการลำพูนเมืองน่าเยือนบ้านเฮือนน่าอยู่เทศบาลตำบลก้อ จัดกิจกรรมปลูกต้นกัลปพฤกษ์สองข้างทาง ถนนหน้าเส้นเทศบาลตำบลก้อ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดการขยะในพื้นที่ตำบลก้ออย่างถูกสุขลักษณะ เพื่อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน สู่การจัดการอย่างยั่งยืน งานการศึกษาปฐมวัย จัดหาอาหารกลางวันที่มีคุณภาพให้นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านก้อจัดสรรสังกัดเทศบาลตำบลก้อ กิจกรรมหนูน้อยจิตอาสา ปลูกผักสลัด เพื่อปลูกฝังการทำแปลงผักสวนครัวรั้วกินได้ และปลอดสารพิษอาหารปลอดภัย งานเกษตรและปศุสัตว์ โครงการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือทิ้งจากการเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรบ้านก้อ ในรูปแบบของอาหารสัตว์หยาบหมักไซเลจด้วยเทคโนโลยีหัวเชื้อ โดยโครงการบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ โครงการกลุ่มเลี้ยงปลาดุกในตำบลก้อ โดยการแจกพันธุ์ลูกปลาและอาหารให้กับเกษตรกร และอบรมการแปรรูปอาหารจากปลาดุก โครงการร่วมงานลำไยอำเภอลี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลก้อ และสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและวิสาหกิจชุมชน โครงการส่งเสริมการเกษตรตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้กิจกรรมฝึกอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักไฮโดรโปนิก งานบริหารงานบุคคล โครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมสำหรับผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างเทศบาลตำบลก้อ งานส่งเสริมการท่องเที่ยว โครงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวในตำบลก้อ สนับสนุนกิจกรรมวัฒนธรรม ประเพณีและส่งเสริมการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว รวมถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ โดยจัดสัมมนาและจัดทำแผนพับและโปสเตอร์ขนาดใหญ่ ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางโซเชียลมีเดีย ผ่านบทความอดื้อของดีที่บ้านก้อ และคลิปวิดีโอรายการ ปาไปผ่อเลาะไปแอ่ว งานธุรการ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้เกิดการรวมพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า อันนำมาซึ่งความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน งานราชพิธี เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โครงการฝึกอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา งานศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการ โครงการสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ เป็นประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป เผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานตักบาตรเทโวโรหณะให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดตามแนวทาง ห้า ส จัดกิจกรรมธรรมสัญจร เพื่อเผยแพร่ความรู้ธรรมะ นำเสนอคำสอนและหลักธรรมของพระพุทธศาสนาให้กับประชาชนในพื้นที่ โครงการแข่งขันกีฬาสีก้อเกม เพื่อเป็นการเสริมสร้างและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ตลอดจนการประสานงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในการปฏิบัติงานระหว่างหมู่บ้าน ชุมชน กับเทศบาลตำบลก้อ โครงการประเพณีปีใหม่เมืองตำบลก้อ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแบบล้านนา ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนตำบลก้อ สร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรม ซึ่งนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชน